สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านนะครับที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับผมขอบคุณที่รับชมเป็นกำลังใจโดยดีเสมอมานะครับคลิปนี้จะว่าด้วยเรื่องของการเจียวครับหญ้าที่แนะนำคือหญ้ากินนีมอมมาซ่านะครับ เน้นย้ำว่าเป็นหญ้ากินนีมอมมาซ่าที่พี่น้องเห็นงามๆในแปลงน้ำผมนะครับการเจียวครับ ก็มีส่วนสำคัญในการ ให้หญ้าเฮานะครับเจริญเติบโตได้ดี และเหมาะสมกับ บุคคลที่จะเจียวนะครับ ก็คือ พี่น้องมันกว้างที่เพิ่นเฮ็ดเป็นอาชีพเป็นแพร่หลายอยู่นี่นะครับ เพิ่นต้องการผลผลิตที่เร็วเนื่องจากว่าต้องนำไปจำหน่ายนะครับเพื่อ เป็นรายได้นะครับ ก็จะมีอยู่2แบบครับบางแปลงเพิ่นมาเซา พื้นที่ของพี่น้องมันกว้างเฮานะครับ เพื่อใช้เลี้ยงนะครับ คือเพิ่นจะเจียวอยู่2แบบ เจียวแบบไหนเราจะได้อย่างไรกับหญ้าชนิดนี้นะครับเนาะ ร่วมพวงถึงการดูแลการจัดการเขาไปน้ำนะครับพี่น้องเห็นช่วงนี้หญ้าก็งามครับผม ไปเขียวงามคือเก่าผิดแต่นั่งเนี่ยเนาะครับเนาะ หญ้าหน้าหนาวครับผม มาเข้าถึงวิธีการเจียวดังผมบอกว่าพื้นที่ของหมดกว้างนะครับเพิ่นจะเจียวเพื่อนำไปจำหน่ายนะครับ สำหรับวิธีการเจียวพี่น้องหมดกว้างนะครับ เจียวในระดับที่พี่น้องเห็นน้ำผมในคลิปนะครับ ประมาณนะครับ1ฝ่ามือนะครับ ทางนอนนะครับเนาะ1ฝ่ามือทางนอนครับผม ลักษณะหญ้าที่ได้ขึ้นมาครับ จากสอบถามผู้เพิ่น เจียวอยู่เป็นประจำ เพิ่นว่าค่อนข้างจะโตเร็วนะครับจะได้หญ้าชุดใหม่ขึ้นมาอย่างเร็วนะครับผมถ้าเจียวในลักษณะแบบนี้คือเพิ่นจะแทงต้นใหม่ขึ้นมาทันทีนะครับ ตามต้นเก่าที่เจียวออกนะครับนี่คือลักษณะการเจียวที่เพิ่นเจียวอยู่ นี่เนาะพี่น้องเห็นในคลิปเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็จะมีต้นไม้ทดแทนขึ้นมาเรื่อยๆครับหญ้าชีดนี่ อันนี้ก็เพิ่งเจียวออกได้3วันครับผม3วันเนาะผมจะแนะนำเป็นพื้นที่เป็นสเต็ปพี่น้องได้เห็นเนาะแต่ละสวนนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมได้หลายสวนนี่คือสวนแรกที่ผมถ่ายทำเจียวในแบบมืออาชีพเนาะจะได้ต้นไม้ขึ้นมาครับผมแบบนี้เลย นี่นะครับค่อนข้างจะโตเร็วนะครับ นี่เจียวออกเพิ่ง3วัน เพิ่นก็จะครับสวัสดีครับยาย ครับเพิ่นก็จะแทงต้นไม้ขึ้นมาทันทีให้พี่น้องเห็นนะครับ ในปริมาณที่เยอะเนาะครับเนาะในปริมาณที่เยอะครับ พี่น้องเห็นนะครับเงาหนึ่งก่อหนึ่งก็ถือว่าหลายต้นพอสมควร ที่เพิ่นแทงขึ้นมาเนาะครับเนาะแบบนี้เลยครับนี่คือเจียวในแบบมืออาชีพเจียวไปเพื่อจำหน่ายนะครับ แล้วเราย้อนกลับมาว่าถ้าพี่น้องถามว่านะครับ แล้วเขาเจียวสูงขึ้นมาในบ่นะครับอีกหนึ่ง step คือนี่ step ที่มาตรฐานที่มันเจียวอยู่ step ต่อมาคือเจียวขยับขึ้นมาเลยนะครับขยับขึ้นมาเลย ได้บ่นะครับ นั่นก็ได้เฮือนนะครับผมได้ แต่หญ้าครับความสมบูรณ์ของหญ้า รุ่นต่อไปนะครับก็เกิดขึ้นได้เร็วขึ้นกันแต่ว่าความสมบูรณ์ทั้ง ใบทั้งหยังเพิ่นนะครับลำต้นเพิ่นค่อนข้างจะ ใบบ่ใหญ่ต้นลีบเล็กนะครับเนาะแต่ถ้าเจียวในระดับนี้ได้หญ้าชุดใหม่ขึ้นมาแบบนี้เป็นแบบนี้ครับผม นี่นะครับเนาะ การจัดการครับก็คือเจียวออกแล้วหนึ่งรอบนะครับก็ให้ฝุ่นให้ปุ๋ย ตามทันทีในการเร่งผลผลิตนะครับ เว้นไปเพิ่นบางคนก็เอา3 รอบจังเพิ่มฝุ่นเพิ่มปุ๋ยเข้าไป แต่ถ้าฤดูที่ขายดีอาจจะเจียวออก2 รอบนะครับ ก็ให้เลยก็มีนะครับมารับน้ำกับรดเป็นประจำทุกวันนะครับช่วงนี้ นะครับให้เพิ่นชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลานะครับ เจียวแบบนี้นะครับหญ้ากับบ่ค่อยขึ้น โค่นเร็วนะครับบ่ค่อยขึ้นโค่นเร็วและก็แตกกอได้ดีนะครับ ถ้าเจียวในลักษณะนี้ แตกกอขยายกอขยายเงาได้ดีมีต้นไม้ทดแทนกันขึ้นมาทันทีเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็กำลังงามแล้วครับพี่น้องเห็นในคลิปน้ำผมเนาะ มาดู step ที่เจียวออก step ต่อไปครับ มหัน3 มือนะครับเนาะ ครับ step ต่อมาครับ step ต่อมานี่ก็คือ ประมาณ10 วันนะครับ10 วันนะครับพี่น้องเห็นบ่ซ้ำกันนะคือเพิ่นเจียวออกแต่ละแปลงเจียวบ่พร้อมกันนะครับเนาะ มหัน3 มือ อันนี้มาเบิ่ง10 วันครับ แปลงนี้ก็จะยาวกว่าอันนี้พร้อมจำหน่ายครับ10 กว่ามือนะครับผม พร้อมจำหน่ายพร้อมใช้เลี้ยงนะครับอันนี้18 มือครับผม18 มือ ถ้าเจียวไปจำหน่ายได้แล้วนะครับช่วงนี้เพราะว่า ตลาดต้องการหญ้าเยอะนะครับขายดี นี่แหละครับพ่วงมาถึงการเจียวที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้นะครับ เพิ่นก็จะเลื่อนเติบโตได้เร็วครับจังว่าเพิ่นนิยมเจียวกันใน step นั้นนะครับใน step ที่ผมแนะนำคือประมาณ1 ฝ่ามือทางนอนนะครับพ่วงโดยการให้น้ำให้ฝุ่นให้ปุ๋ยอยู่เป็นประจำนะครับ แปลงนี้พร้อมครับผม20 วันนะครับเนาะ พร้อมครับ ได้หญ้าเกิดขึ้นมาชุดใหม่นะครับแจ้งตามลำต้นเพิ่นขึ้นมาทันที ค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับเนาะ แล้วก็รักษา ตอหญ้าไว้ นะครับพอบ่เจียวต่ำเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งลักษณะการเพิ่นเจียวต่ำว่ามันได้บ่นะครับว่ามันเกิดขึ้นจังไดพร้อม นี่คือการเจียว step ที่ต้องการเร่งความเร็ว หมายความว่า พี่น้องที่ต้องการความรวดเร็วนะครับเกี่ยวใน step แบบนี้ครับผม นี่ครับ พวกนี้ก็พร้อมเกี่ยวทันทีนี่คือข้อดีของหญ้ากินนี่พอมาซ่าล่ะครับยิ่งเกี่ยวยิ่งเจริญเติบโตได้ดีได้เร็วนะครับเนาะ นี่แหละครับผม ไปดูแปลงถัดไปนะครับแปลงต่อไปครับ ตามผมมาเลยครับผม นี่ครับมันจะเกิดขึ้นทดแทนขึ้นมาทันทีแหละครับเกิดขึ้นได้เร็วครับผมเกิดขึ้นได้เร็ว เกี่ยวแล้วก็แท่งขึ้นมาทันทีนะครับ ต้นที่ ตายไปนะครับก็ตายลงไปครับเปื่อยตายลงไปก็มีต้นไม้ขึ้นมาทดแทน อาจจะแท่งขึ้นมาเป็นหน่อไม้ต้นไม้ขึ้นมาเพิ่มขึ้นนะครับคือจังสีนะครับนะ พอดีของเพิ่นครับ นี่ครับเป็นต้นกล้าต้นไม้ขึ้นมาแล้วก็มีต้นที่ แล้วก็มีต้นที่แท่งขึ้นมาใหม่ทันทีนะครับ ลักษณะการเกี่ยวสูงเกินไปคอเสียคือหญ้าจะบ่ค่อยแตกก่อได้พี่น้อง เกี่ยวสูงในระดับกูนี่ขึ้นมาเนาะครับ ต้นแบบนี้จะเกิดขึ้นหน่อยครับ ต้นไม้เนาะพี่น้องคงเข้าใจนะครับต้นไม้จะแตกขึ้นมาหน่อยจังว่าเพิ่นนิยมเกี่ยวแบบนี้ครับ ผลผลิตเร็วแถมยังได้ต้นไม้ขึ้นมานำนะครับใน step นี่แหละครับตามผมบอกนะครับเนาะ ครับมาดูแปลงนี้ครับ แปลงนี้ก็กำลังงามครับ10 วันเหมือนกัน พี่น้องเบิ้งใบครับผม โหดวะครับผม เขียวชะอุ่มนะครับ นี่งามมากๆครับใน step การเกี่ยวที่ผมแนะนำเมื่อกี้นะครับเนาะเพิ่มด้วยฝุ่นด้วยปุ๋ยอันนี้ใส่น้ำคลองครับ ดังผมแนะนำหลายคลิปว่าน้ำ จะใช้แบบไหนก็ได้ขอจะให้มี รถให้ชุ่มอยู่ตลอดเวลานะครับ ตลอดเวลาหมายถึงทุกฤดูนะครับทุกๆฤดู ให้ฝุ่นให้ปุ๋ยไปแล้วนะครับบ่มีน้ำหญ้ากับบ่งามครับผม นี่คือข้อดีของการเกี่ยวระดับแรกก็คือระดับนี้หนึ่ง นะครับ ค่อนข้างจะโตเร็วต้นใหม่แทงขึ้นมาทันทีตามลำต้นเก่านะครับเนาะ แถมยังได้ต้นใหม่ที่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ในหญ้ากอนั่นนะครับผมแต่ถ้าเกี่ยวสูงขึ้นมา ข้อเสียก็คือ ไม่ค่อยจะแตกต้นใหม่นะครับ หญ้าไม่ค่อยผลิต ลำต้นชุดใหม่ขึ้นมานะครับ สอง ค่อนข้างจะรีบเล็กนะครับเนาะค่อนข้างจะรีบเล็กครับ ใบบ่เขียวบ่ใหญ่บ่งามเร็วแบบนี้นะครับเนาะนี่คือ step ที่เกี่ยวระดับนี้ต่อไปพี่น้องไปเบิ้ง step ที่เกี่ยวต่ำกว่านี้นะครับต่ำกว่านี้ จะได้อะไรแบบไหนบ้างนะครับเนาะติดตามครับผม ครับผมมาถึงพื้นที่ที่2นะครับนี่คือเป็นแปลงเซา เจ้าของ ไส้เลี่ยงนะครับไส้เลี่ยงแปลงเมื่อกี้ผมทายคือใช้จำหน่ายนะครับส่วนมากจะ เกือบ 90% มันกว้าง พี่น้องเพิ่นเฮ็ดเพิ่นจะใส่จำหน่ายนะครับยกเว้นว่า มีบางพื้นที่นะครับ เจ้าของเพิ่นปล่อยให้เซาก็ถือว่าเป็นรายได้อีกทางหนึ่งที่เข้ามาในชุมชนพี่น้องมันกว้างเฮามาดูอันนี้ใส่เครื่องนะครับผม ใส่เครื่องเกี่ยว นี่นะครับ เกี่ยวต่ำ กว่าระดับเมื่อกี้นะครับผมเมื่อกี้มันจะฝ่ามือหนึ่งเนาะครับเนาะ พี่น้องก็จะเห็นกอเก้าเงาเก้าเพิ่นนะครับต่ำอยู่ประมาณ จะประมาณข้อมือหนึ่งหรือสองข้อมือเนาะครับเนาะ ต่ำกว่าระดับนี้นะครับ สิ่งที่ได้ทดแทนขึ้นมานะครับพี่น้องเห็นน้ำผมบ่เห็นอย่างบ่ครับผม ก็ได้หญ้าขึ้นมาแหละครับผมได้หญ้าขึ้นมากันไม่ตายนะครับนี่คือข้อดีของหญ้า ทีนี้มอมาทราบเพราะว่าสิเกี่ยวต่ำเกี่ยวสูงแถมยังได้ผลผลิตชุดใหม่ขึ้นมา เยอะนะครับได้เยอะกว่าเมื่อกี้อีกนะครับ ส่วนมากจะเป็นต้นไม้เนาะพี่น้องสังเกตเห็นบ่ครับ จะเป็นต้นไม้นะครับ ซะส่วนมากเกิดขึ้นมา บ่ได้ขึ้นมาตาม ลำต้นเก่าเพิ่น เยอะนะครับแต่ว่าจะแท่งต้นไม้ขึ้นมา ได้หญ้าที่เยอะ นะครับแต่ช้าครับผม แต่จะช้ากว่าระดับที่ตัดฝ่ามือหนึ่งนะครับ อันนี้จะเหมาะสมกับสเต็ปคนที่ ปลูกเพื่อไม่รีบร้อนนะครับก็คือปลูกใส่เลี้ยง ได้หญ้าเยอะครับผมได้หญ้าเยอะ พอดีนะครับเนาะตัดแบบนี้ครับ บ่ตายครับผมไม่ตายแถมยังได้ต้นใหม่ขึ้นมาเยอะนี่นะครับแปลงเป็นแปลงเซา เพื่อนปลูกเพื่อ ใส่เลี้ยงนะครับ หันมามองนะครับ ทำไม ใบหญ้าพื้นที่นี้นะครับถึงไม่ใหญ่ เหมือนพื้นที่ที่ผมถ่ายทำช่วงแรกนะครับแปลงแรกนะครับ ใบบ่หันใหญ่ใบบ่ใหญ่นะครับ ต้องทำความเข้าใจว่าคนที่ปลูกใช้เลี้ยงนะครับ แมนเบิร์ดนะครับทางหน้าเดี๋ยวผมยางไทยทำให้ชม กะบ่ได้เน้นไปทางว่าจะขายซะทีเดียวนะครับ จะคือจะให้ฝุ่นให้ปุ๋ยนี่ยังบ่ถึงนะครับพี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งดินยังจะบ่ค่อยมีฝุ่นมีปุ๋ยเยอะ ระบบน้ำก็ใส่น้ำคลองครับผม พี่น้องก็คิดตามว่าคนปลูกเพื่อเลี้ยงนี่เนาะครับเพิ่นก็ อาจจะบ่ดูแลแบบให้มันเต็มที่นะครับก็คือ มาตัดออกให้น้ำเพิ่นเนี่ยฝุ่นปุ๋ยให้บ้างนะครับ เพราะบ่ต้องการ ความเร็วอย่างมากมายนะครับบ่ได้ลงทุนอย่างมากมายแค่ว่าปลูกแล้วก็ รอตัดเนาะครับเนาะนี่นะครับแต่ก็ยังเกิดได้งามงดงามครับผม เพียงแต่ความแตกต่างดังผมแนะนำล่ะมันหญ้ามันจะบ่ค่อยใบใหญ่นะครับ หญ้าบ่ค่อยใบใหญ่นะครับรดน้ำเนี่ยให้ฝุ่นให้ปุ๋ยเนี่ย บ้างหญ้าชิ้นนี้ก็ตอบโจทย์กับการเลี้ยงครับเจริญเติบโตได้ดีนะครับเนาะ <coughs> เพราะว่าคนเฮาภาระหน้าที่แต่ละคนบ่คือกันนะครับ เพิ่นก็จะแบ่งเวลาของเพิ่นไปเฮ็ดอย่างอื่นแล้วก็มาเซาแปลงนะครับปลูก มาเซาแปลงที่เพิ่นปลูกไว้แล้วก็มาเจียวให้น้ำให้ฝุ่นให้ปุ๋ย บางเล็กน้อยนะครับบ่ต้องการ เฮ็ดเป็นเชิงพาณิชย์เชิงขายก็ได้หญ้าขึ้นมาเยอะขึ้นกันหญ้ากินนี่มอมบาซาในการตัดแบบนี้ได้ต้นไม้ขึ้นมาหลายครับทดแทนกันขึ้นมาเรื่อยๆครับข้อดีหลักๆเนาะครับเนาะ แถมได้หญ้าเยอะนะครับ จะได้หญ้าเยอะกว่า ชุดที่ผมทายแรกๆแต่ว่าค่อนข้างจะโตช้านะครับเนาะค่อนข้างจะโตช้า เพราะอะไรเพราะว่าเขาเกิดจากหน่อไม้ต้นใหม่นะครับ หน่อไม้ต้นใหม่บ่ได้เกิดจาก ต้นแม่ที่ตัดออกในระดับฝ่ามือหนึ่งนะครับต้นแม่ที่ตัดออกในระดับฝ่ามือหนึ่งคือเพิ่น มีรากมีต้นแม่ที่ค่อยค้ำจุนนะครับดึงอาหารขึ้นมาเลี้ยงเพิ่น ได้เต็มที่เพิ่นเลยโตเร็วนะครับแต่ว่าถ้าปลูกในแต่ว่าโทษครับแต่ว่าถ้าตัดใน step ที่ ผมแนะนำคือตัดต่ำลงมาระดับนี่อาจจะข้อมือหนึ่งหรือ สองข้อมือเพิ่นจะเป็นต้นไม้นะครับเนาะ เพิ่นต้องเลี้ยงเจ้าของเอาเองนะครับ เลี้ยงเจ้าของเอาเองทำให้เจริญเติบโตซ่า แต่ว่าจะได้หญ้ารุ่นชุดใหม่ขึ้นมานี่ค่อนข้างเยอะนะครับผม ค่อนข้างเยอะนี่แม่นครับผม อย่างนี้แม่นนะครับเนาะ พี่น้องเห็นในคลิปน้ำผม ได้ขึ้นมาเยอะครับได้ขึ้นมาเยอะ นี่แต่ว่าถ้ามีความพร้อมเรื่อง ฝุ่นลงปุ๋ยเพิ่มเข้าไปเนี่ยนี่ครับ งามเลยคือกันนะครับเนาะฟื้นฟูบ่ยากครับหญ้ากินนี่ครับ มีฝุ่นมีปุ๋ยเพิ่มใต้พื้นที่นี่เพิ่น บ่ได้ดูแลเต็มที่มันเป็นแปลงเซาว่าง่ายเป็นแปลงเซานะครับเนาะ เพิ่นก็ มาดูแลอยู่ ค่อยเปิดน้ำใส่เนี่ยฝุ่นปุ๋ยถ้ามีเพิ่นก็ใส่ลงไปในแปลงนะครับ นี่คือข้อดีของ หญ้ากินบอซ่าในการตัด ทั้งสองชนิดนะครับข้อดีข้อเสียนั่นแหละครับผม สรุปนะครับถ้าตัดในระดับ1ฝ่ามือนะครับ ค่อนข้างจะโตเร็วนะครับเนาะ ค่อนข้างจะโตเร็วเพราะเพิ่นมีต้นแม่ที่ค่อยค้ำจุน หาอาหารไม่เพิ่นในอย่างสม่ำเสมอ ถ้าตัดใน step ที่2คือตัดต่ำลงมาอีก ประมาณ2ข้อมือหรือ1ข้อมือ จะได้ผลผลิตหญ้าชุดใหม่ขึ้นมาเยอะนะครับแต่ว่าจะเจริญเติบโตช้าเพราะเขาต้องเลี้ยงเจ้าของเองนะครับแต่ก็ได้ผลผลิตดังผมแนะนำขึ้นมาเยอะนะครับ ระดับความงามต้องให้คะแนนไปที่ตัวบุคคลว่า ไปดูแลจัดการดีนะครับเนาะก็เป็นข้อดีล้วนๆแล้วครับหญ้าเฮ็ดนี่นะครับเนาะตอบโจทย์ สำหรับคนปลูกเลี้ยง และปลูกจำหน่ายโตเร็ว นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เฮ็ดขึ้นมาพี่น้องได้รับชมว่าสิเป็นเรื่องของฝุ่นของปุ๋ยหรือน้ำระบบน้ำพื้นที่การเกี่ยวกับมีส่วนสำคัญทำให้หญ้าเฮา ตอบโจทย์ออกมากับผู้ปลูกว่าเขาจะเลือกตัดแบบไหนนะครับเนาะ พบกันไหมครับคลิปต่อไปหวังว่าจะเป็นประโยชน์แนวทางกับพี่น้องผู้สนใจอยู่ครับ ขอบคุณที่รับชมเป็นกำลังใจครับผมสวัสดีครับ